โอ้โห สวัสดีค่ะ เย้วันนี้นะคะเรามากันที่บึงสีไฟใช่ไหม เรามาทำอะไรอ่ะ เรามาให้อาหารปลาโอ้โหวิ่งว่อนเลย <laughs> โหนี่เขายังโคมยังอยู่นะ โคมจัดสวยอะแล้วก็จัดมานานแล้วด้วยหลายเดือนแล้วด้วย
แต่ลอยกระทง
ตั้งแต่ลอยกระทงโอ้ยมีรถไฟด้วยน้องภพ หัวรถจักร <laughs> ขบวนบึงสีไฟสถานีชาละวัน เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหลมมาจากไหนเนี่ยน้องภพ เอ้ยใช่ฝนมันเพิ่งหยุดพอดีเลยอะ โหลมมันยังค้างอยู่ เฮ้ย เฮ้ยลมผ่านไปแล้ว อ้าวเดี๋ยว แล้ว
ลมมันแรงขนาดนั้นเลยมันพัดไปหมดเลยอะ
พัด หายไปแล้ว มันแรงมากๆเลยนะมันเอาอาหารปลาของเราไปด้วยอะน้องภพ ลมมันหอบอาหารปลาของเราเอาแล้วไปไหนแล้วเนี่ย โอ้อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
นู้นมันไปทางนู้นนะน้อง
เมื่อกี้ป๊าป๊าเห็นมันปลิวไปทางนู้นหรอ
จระเข้หรือเปล่า
ไปทางจระเข้โอ้ใช่ หน้าบึงมีจระเข้ยักษ์ด้วยนี่นะ ใช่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 งั้นเดี๋ยวเราต้องไปหากันแล้วล่ะน้องภพไปน้องภพเดี๋ยวเราไปหาอาหารปลากัน มันต้องไปอยู่แถวจระเข้แน่ๆดิเมื่อกี้ป๊าป๊าเห็นว่าเดินมาทางนี้เอ้ยเห็นมันปลิวมาทางนี้ <laughs> โหลมมันแรงมากๆเลยเนี่ยนี่ฝนก็หยุดไปแล้วนะแต่ว่าลมแรงนะเนี่ย โอ้ยจระเข้ตัวใหญ่ด้วยหรือว่าเข้าท้องไปแล้วป๊าป๊า ถ้าไปอยู่ในท้องเราจะหาเจอไหมล่ะเนี่ย โอ้อยู่ในดงดอกไม้นี้หรือเปล่า หรือว่าลงบึงไปแล้ว จระเข้ตัวใหญ่มาก
ป๊าว่านะเราต้องเดินวนอยู่แถวๆนี้ก่อนเพราะว่าป๊าเห็นมันมาทางเนี้ย
ไป
เพราะว่าริม
เราต้องเดินวนดูไปก่อนเนาะ
แม่น้ำมันไม่มีอ่ะน้องเพาะ
มีไหมมีไหม เฮ้ยน้องภพเจอเหรอลูกไหนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ใช่ไหมใช่ไหม
มันหน้าตามันเป็นแบบนี้
มันใช่ถุงอาหารปลาที่เราหอบมาจากบ้านไหมลูก
ใช่ไหม
ใช่ครับโอ้โห โอ้โหมาเสียบอยู่ตรงหางจระเข้เลยอะน้องภพ โอ้โห
ครึ่งโล
ครึ่งโลเลย500 เมตรอะโหลมนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราเอาอาหารปลาไปให้ปลากันดีกว่า อุ้ยมาแล้วบุกบุกแล้วบุกบุกแล้ว โอ้มันตุบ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 
จระเข้
จระเข้ หนูจะหาจระเข้เลยเหรอลูกโอ้มันอยู่ในนี้หรือเปล่าล่ะลูก <laughs> แต่ที่แน่ๆเรามีจระเข้ตัวใหญ่อยู่ข้างหลังนี่หางเนี่ยโอ้โห ป้าเสร็จแล้วล่ะเดี๋ยวเราเอาถุงไปทิ้งขยะกัน นี่เป็นของปลอมนะแล้วตัวจริงอยู่ไหนล่ะลูก มีบ่อจระเข้อยู่ด้านหลังตรงนู้นด้วยนะโอ้โหเท้าใหญ่มาก โอ้โหดูตาดิใหญ่เบ้อเริ่ม ถ้าเขาหันหน้ามาทางนี้แล้วเขามาหาเราทำไงอะเนี่ย กระป้าวิ่งหนีเลย <laughs>